วันนี้ขอต่อซีรีส์แก้วเล็ก แต่คาแรคเตอร์ไม่เล็ก กาแฟเนสแก้วเล็กกับนางเอกของร้าน คาปูชิโน่เนสแก้วนี้เหมือนเวลาแอบชอบคนที่ชอบดื่มกาแฟ แค่เห็นชื่ออาจจะคิดว่า อุ๊ยหรูหราแพงแน่ๆ ผิดจ้า ถูกเวอร์แต่รสชาติเหมือนจิบอยู่ในคาเฟ่กลางมิลาน ถ้ามิลานอยู่แถวตลาดนัดนะ สูตรลับที่ไม่ลับอีกต่อไป น้ำตาลทรายแดง 1 ช้อน หวานเบาๆเหมือนตอนเผลอยิ้มให้คนขายกับ ครีมเทียม 1 ช้อนครึ่ง กลมกล่อมเหมือนโดนแอบหยอด ผงเนสกาแฟ 2 ช้อน เค็มพอให้ใจสั่น เติมน้ำร้อน คนวนๆให้ละลายแบบใจเวลาได้โบนัส นมข้นหวาน 4 ช้อน หวานจุใจ ตบท้ายด้วยนมข้นจืด แล้วปั่นด้วยไม้ปั่นฟองนมจนฟองเนียนนุ่ม เหมือนใส่แอปบีบหน้า สุดท้ายเทใส่แก้วน้ำแข็งแน่นๆ เย็นจับใจ สดชื่นยิ่งกว่าเพลงยุค 90 ใครชอบกาแฟนุ่มๆ กลมกล่อมแบบมีคลาส แต่ไม่อยากควักกระเป๋าจนเบาหวิว คาปูชิโน่เนสแก้วนี้คือคำตอบ มาลองที่ข่วงกาแฟโบราณได้เลย คาปูชิโน่เนสแก้วเล็กแต่ใจใหญ่ นุ่มจนอยากเอาหน้าไปซบแทนน้ำแข็ง หวานกำลังดี เข้มกำลังใช่ ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ ดื่มแล้วสดใสแก้วเดียวเอาอยู่ ทั้งง่วง ทั้งหิว ทั้งเหงา กาแฟอร่อย แถมแม่ค้าไม่ปล่อยให้เบื่อจ้า
เนสมีไม่ธรรมดา ไม่ใช่แค่กาแฟซองหน้าเซเว่น แต่เป็นคาเฟ่สดสด